สวัสดีค่ะ ลูกค้าวันนี้ทางโกดังของเรานะคะ จะพามาเปิดกระสอบรีวิวกางเกงนอนนะคะ เป็นงาน US ป้าย Wolrd Champion น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโล มี สองร้อย ตัวบวกลบนะคะ ผ้าก็คือยังใหม่มากๆ ลูกค้าขายังสะอาดมากๆนะคะตำหนิก็คือน้อยมากๆ ลูกค้า สินค้าเกรด A นะคะ ลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็คือมีน้อยมากๆ ในหนึ่งกระสอบนะคะ ลูกค้าเขาจะคละสีคละไซส์มานะคะ น้องเขาจะเป็นกางเกงเอวยืดผ้านุ่มใส่สบายนะคะ ลูกค้า และน้องเขาก็ยังติดแบรนด์มาเยอะมากๆ ลูกค้ามีแบรนด์ดังๆเพียบเลยจ้า สายชุดนอนนะคะ สายมุ้งมิ้งคือพลาดไม่ได้เลยนะคะ ผ้าคือสวยมากๆ ลายการ์ตูนก็คือแน่นมากๆ ลูกค้าขากระสอบนี้มาแบบจุกๆเลยจ้า แอบกระซิบนะคะ ลูกค้าว่ารุ่นนี้หัวผ้าคือแน่นมาก ลูกค้าจะลงขายตลาดก็คือเหมาะมากๆ ลูกค้าค่ะ รับรองเลยค่ะว่าขายง่ายกำไรดีขายได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ลูกค้ายกกระสอบไปนะคะ อันดับแรกนะคะ แนะนำลูกค้านะคะคัดหัวหางกลางผ้านะคะ หัวผ้านะคะ ลูกค้าเลือกเอาตัวสวยๆตัวเด็ดๆเลยนะคะ ลูกค้าลูกค้านำไปซักรีดเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้านะคะ หรือลูกค้านะคะจะจับ match ใส่กับเสื้อก็เหมาะมากๆ ลูกค้าขารุ่นนี้นะคะเขาเข้าง่ายกับเสื้อทุกลุคเลยนะคะ รับรองเลยนะคะว่าจะทำกำไรให้ลูกค้าได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถ inbox มาหาเราได้เลยค่ะ สินค้าของเรานะคะยังมีอีกเยอะแยะมากมายหลายรุ่นหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือกอีกเพียบเลยนะคะ สินค้าของเรานะคะ ลูกค้าเป็นสินค้านำเข้าเกรด A ทุกกระสอบนะคะ ลูกค้า ลูกค้าสามารถ inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากพี่ๆแอดมินของเราได้เลยนะคะ ทางโกดังของเรานะคะ มีทีมพี่ๆแอดมินนะคะ คอยบริการตอบแชทลูกค้าอยู่ตลอดเลยค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะรับกระสอบลูกที่เรารีวิวนะคะ ลูกค้าทักมาหาเราได้เลยค่ะ ลูกค้ารับส่วนลดไปเลยนะคะ สามร้อย บาทในกระสอบนั้นนะคะ สินค้าของเรายังอยู่ครบทุกตัวนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะมาดูสินค้าที่หน้าโกดังของเรานะคะ ทางโกดังของเรานะคะ ก็ขอแนะนำลูกค้านะคะ ดูรีวิวของเรามาแบบคร่าวๆด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ตัดสินใจง่ายนะคะ ว่าจะรับป้ายไหนกระสอบไหนกลับบ้านดีนะคะ และลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าในละแวกใกล้เคียงนะคะ ที่สนใจสินค้าของทางโกดังของเราแต่ไม่สะดวกมาเอง แล้วก็อยากรับสินค้าเร็วนะคะ ทางโกดังของเรานะคะ ก็ยังมีบริการเรียก Grab ให้กับลูกค้าอีกด้วยนะคะ ลูกค้าทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่สนใจสินค้าของทางโกดังของเรานะคะ ลูกค้าสามารถสั่งสินค้าได้ที่บ้านของลูกค้าได้แบบสบายๆเลยจ้า ทางโกดังของเรานะคะ ยังมีบริการส่งทั่วไทยแล้วก็สปปลาวอีกด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่เข้ามาดูรีวิวของเราใหม่นะคะ ทางโกดังของเราก็ขอฝากลูกค้านะคะ กดติดตามเพจ Facebook ของทางโกดังของเราไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าสินค้าใหม่ๆจากทางโกดังของเรานะคะ ทางโกดังของเรานะคะ อัปเดตคลิปใหม่ๆกันทุกวันเลยค่ะ ลูกค้ากดติดตามกันไว้เลยนะคะ